คาถาพระโสฬสมงคล ก่อนสวด ให้ว่านะโมสามจบ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ โสฬสะมังคลัญเจวะ นวะโลกุตระธัมมา จตาโรจะ มหาทีปา ปัญจพุทธา มหามุนี เตปิตกา ธัมมขันธา ชกามาวจราเทวา ปัญจ ทสะภเวตัพพัง ทสะมังสีละเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปฏิหาริยัญจะ ทวาทสะ เอกเมรุสุรา อัฏฐะทเวจันโทสุริโย ตถา สัตตาสัมโพชฌังคา เจวะ จตุทสะ จักกะวัตติจะ เอการสะ วิสนุราชา สัพเพเทวา มังปะละยันตุ โสฬสะมังคลัญเจวะ นวะโลกุตระธัมมา จตาโรจะ มหาทีปา ปัญจพุทธา มหามุนี เตปิตกา ธัมมขันธา ชกามาวจราเทวา ปัญจ ทสะภเวตัพพัง ทสะมังสีละเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปฏิหาริยัญจะ ทวาทสะ เอกเมรุสุรา อัฏฐะทเวจันโทสุริโย ตถา สัตตาสัมโพชฌังคา เจวะ จตุทสะ จักกะวัตติจะ เอการสะ วิสนุราชา สัพเพเทวา มังปะละยันตุ โสฬสะมังคลัญเจวะ นวะโลกุตระธัมมา จตาโรจะ มหาทีปา ปัญจพุทธา มหามุนี เตปิตกา ธัมมขันธา ชกามาวจราเทวา ปัญจ ทสะภเวตัพพัง ทสะมังสีละเมวจะ เตระสะทุตังคานิ ปฏิหาริยัญจะ ทวาทสะ เอกเมรุสุรา อัฏฐะทเวจันโทสุริโย ตถา สัตตาสัมโพชฌังคา เจวะ จตุทสะ จักกะวัตติจะ เอการสะ วิสนุราชา สัพเพเทวา มังปะละยันตุ พระคาถาโสฬสมงคลนี้ ใช้สวดภาวนา 3-7 จบ ใช้ทำน้ำพระพุทธมนต์รดอาบ หมดเคราะห์ หมดโศก โรคภัย รดน้ำมนต์บทนี้แล จากแผ่นจารึก วัดสะพานสูง อำเภอปากเกร็ด จังหวัดนนทบุรี